สวัสดีครับชื่อทัศน์นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวอาหารเสริมที่ผมทานแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่กินผักกินผักน้อย กินอาหารตามสั่งบ่อยๆใช้ชีวิตมาเยอะมากมายอะไรพวกนี้ครับก็มีไขมันสะสมมีสารพิษตกค้างในร่างกายนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับปัญหาของคนที่ ทานผักน้อยไฟเบอร์น้อยเนี่ยโอเคจะขับถ่ายยากพอขับถ่ายยากปุ๊บอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวันผิวไม่ใสผิวหมองคล้ำมันทำให้เราดูไม่สดชื่นนะครับซึ่งก็มีโอกาสได้ลองทานสินค้าตัวหนึ่งของบริษัท Jeunesse Global ก็คือตัว Fibrotic นะครับเป็นตัวไฟเบอร์ที่ผสมน้ำเหมือนรสน้ำส้มเลยนะครับตอนแรกตอนที่กินเนี่ยเราก็กังวลเหมือนกันว่าเราจะ มีอาการหรือผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเพราะผมเคยได้ยินคำว่าดีท็อกมาก่อนนั้นเนี่ยที่เป็นการสวนทวารการทำ chelation อะไรต่างๆนะครับซึ่งเรารู้สึกว่าแบบนั้นมันเจ็บตัวแล้วมันก็เสี่ยงเรารู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่ามีโอกาสได้มาลองตัวสินค้าไฟโบรติกนะครับเป็นตัว ผสมน้ำแล้วก็ชงกินก่อนนอนวันละแก้วแค่นั้นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนรสชาติอร่อยเป็นรสชาติส้มนะครับแล้วก็เวลาทานไปแล้วเนี่ย ก็ขับถ่ายง่ายตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนผมเองทานไฟโบรติกตอนประมาณ2ปีที่แล้ว แล้วเราไม่เคยดีท็อกมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นตอนที่ถ่ายครั้งแรกออกมาเนี่ยโอ้โห ของเสียนี่คือเข้มมากแล้วก็กลิ่นแรงมากนั่นคือสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้เรานะครับแต่มันจะเป็นแค่ช่วงแรกๆพอเราทานต่อเนื่องครบอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนี้การขับถ่ายก็ดีขึ้นตามปกตินะครับก็ไม่ใช่แบบให้ทุกคนไปสังเกตนะแต่ว่าดูบ้างบางครั้งก็ยังดีได้รู้ว่าที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ตัวไฟโบรติกเนี่ยยังช่วยเรื่องของพวกดีท็อกนอกจากลำไส้แล้วมีพวกตับไตหลอดเลือดแล้วก็ผิวพรรณด้วยนะครับทานต่อเนื่องก็ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสแล้วก็ลดเพิ่มริ้วรอยเพราะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์พกพาง่ายนะครับเป็นซองพกไปที่ไหนชงก่อนนอนกินได้เลยนะครับเป็นรสส้มทานง่ายนะครับก็ เดี๋ยวนี้ บางคนสั่งอาหารตามสั่งผักนิดเดียวหรือถ้าเกิดเราไม่ไปสั่งสลัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไฟเบอร์น้อยอยู่แล้วนะครับหรือบางทีที่กินทุกวันเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอด้วยก็อยากให้ดูตัวไฟโบรติกเนี่ยครับไว้เป็นตัวเลือกสักหนึ่งอย่างนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขับถ่ายง่ายขึ้นส่งผลต่อภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรงทางเดินอาหารผิวพรรณอะไรต่างๆมันทำให้เราสบายมันทำให้เรารู้สึกดีตลอดทั้งวันเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้กับตัวไฟโบรติก